หนึ่งกฎเหล็กสำคัญที่คุณต้องใช้ถ้าอยากเป็นสุดยอดนักขายมือทองค่ะโค้ชวาสนาโซจานอฟสกี้ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนค่ะเข้าสู่ช่องโค้ชวาสนาสอนสร้างธุรกิจความรู้หรือโค้ชวาสนาสอนทำออนไลน์สร้างรายได้7หลักนั่นเองนะคะทุกคนค่ะวันนี้ค่ะโค้ชอยากจะมาบอกทุกคนว่าการที่คุณค่ะจะประสบความสำเร็จมีรายได้เยอะๆมีรายได้มากๆและสามารถทำให้คุณค่ะเป็นสุดยอดนักขายตัวท็อปทำให้คุณค่ะเป็นสุดยอดนักขายมือทองได้นั้นค่ะคุณจะต้องใช้หนึ่งกฎเหล็กนี้ที่เป็นกฎเหล็กที่สำคัญมากนะคะที่จะทำให้ทุกคนให้ทุกท่านค่ะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองหวังและตั้งใจนะคะแล้ววันนี้ค่ะโค้ชเอาสุดยอดเคล็ดลับนี้ค่ะที่โค้ชใช้มาอย่างยาวนานใช้มาอย่างต่อเนื่องค่ะสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองมีรายได้6หลักตั้งแต่อายุ 24 ปีและถามว่าในยุคนี้ในปัจจุบันนี้ค่ะบอกเลยว่ารายได้หลักหลายแสนบาทเป็นเรื่องที่ง่ายมากและโค้ชค่ะกำลังเดินหน้าเข้าสู่รายได้หลักล้านบาทต่อเดือนค่ะก็เลยเอาเคล็ดลับนี้ค่ะมาบอกทุกคนในการที่จะช่วยให้ทุกคนค่ะประสบความสำเร็จมากยิ่งยิ่งขึ้นขึ้นไปนั่นเอง นะคะและสิ่งที่โค้ชมาแบ่งปันทุกคนในข้อนี้นะคะมันคือกฎทองคำ และถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จค่ะคุณต้องใช้กฎทองข้อนี้ ซึ่งเรื่องนี้นั่นก็คือ คุณจะต้องใช้กฎ อิทธิบาทสี่ค่ะ อิทธิบาทสี่นี้ค่ะจะสามารถนำพาคุณค่ะให้ประสบความสำเร็จให้เดินหน้าต่อและสามารถทำให้คุณค่ะได้ทุกอย่างที่คุณตั้งใจได้ทุกอย่างที่คุณปรารถนา ให้ใช้อิทธิบาทสี่เป็น GPS นำทางให้อิทธิบาทสี่เป็นครูผู้ชี้ทางให้กับคุณค่ะแล้วคุณจะสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างปังๆรัวๆนะคะอาชีพที่ทำให้คนรวยคืออาชีพของการเป็นนักขายนั่นเองนะคะวันนี้ค่ะคุณเอาเคล็ดลับนี้ไปใช้นะคะก็คืออิทธิบาทสี่นะคะอิทธิบาทสี่มีอยู่ทั้งหมด4เรื่องให้คุณไปศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลต่อแล้วคุณจะได้เก็ตไอเดียและคุณจะได้เข้าใจแล้วเอา4เคล็ดลับนั้นนะคะมาลงมือทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จมากขึ้นและจะต้องใช้เป็นกฎเหล็กให้กับตัวเองด้วยโอเคไหมคะแล้วคุณสำเร็จและร่ำรวยบนโลกออนไลน์และออฟไลน์ในด้านของการเป็นนักขายแน่นอนแต่ถ้าใครค่ะอยากจะให้โค้ชนะคะช่วยแนะนำในด้านของการที่จะไปสู่เส้นทางไปสู่เป้าหมายเนี่ยค่ะให้สำเร็จได้นะคะมาเรียนรู้อยู่ในวิชาปั้นตัวเองให้เป็นสุดยอดนักขายมือทองค่ะที่มาคุยกันนะคะทักมาคุยกันได้ที่โปรไฟล์เลยค่ะ